ออกมาไหนเด้อบาทนี่ ตาหน้าจะไว้เฮาก็ออกคือกันเด้อพี่น้อง อุ้ย เก็บดอกนี้ก่อนแล้วนี่ สุดยอดแห่งพี่น้องเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย เห็นแล้วบาทนี่เอาขึ้นเป็นเงาเลย เงาหน่อยก่อน คุณนะอุ้ยอุ้ยพี่น้องเดี๋ยวนี้ล่ะ เอ้ยเป็นเงาเป็นกอเลยบาทนี่ เอานี้ล่ะเห็ดผึ่งแดงข้ามเห็ดผึ่งข้าโกนพี่น้อง เอ้ยคุณน่ะ ขากระตันด้วยจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย
หน้าท้องนะ
คุณน่ะอุ้ยผึ่งเลือดบานพี่น้อง คุณน่ะเงานี่สี่ดอกจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สิบห้าธันวาคมหกหกพี่น้อง วันนี้มาพิกัดบ้านเจ้าของในบ้านพี่น้อง บ้านก็มาบ้านเจ้าของคือกันหมู่บ้านนี่กระไดเนี่ยอยู่พี่น้องเห็นซอแซกเลยขึ้นมาแต่เสามานี่ ผู้พระลานสูงอำเภอหน้าจะรวยพี่น้อง สูงมันมานเด้อมานี่เอ้ามาล้วนซอยกันพี่น้องสิมานบ่สิได้เฮ็ดบ่เนาะจ้ะเนาะดินก็แห้งๆบ้านนี้ เล็บผึ่งเลือดจ้ะ เสียพี่น้องปงขอรออยู่ย่างเตะเลย นี่ดิว่าไง ดอกนึงจ้ะ ผึ่งดำจ้ะ อ่า ผึ่งเขาหน่อยจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง
นั่นนั่นอยู่เงาใหม่สามดอก ดอกใหญ่ดอกหนึ่งดอกหน่อยสองเห็น คือหมองเงี้ยงไฟ เห็นบ่
ดูดิ
ดอกคนเอ้ยดอกนึงให้เพิ่มอยู่
ผึ่งดำจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี้ งามแฮง
คือบอกออกขึ้นมือต้องปวก
นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
กระบอก
ผึ่งเลือดจ้ะ อยู่ในสามดอก พี่น้องป้งคลอขี้เหร่อยู่ ย่างตีด้วยนี่ เฮ็ดอันนี้ตัวนี้ เฮ็ดอันโป่งฟาง นี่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  แม่นบ่นี่ นี่นี่ นั่นดอกงามๆเลยตัวพี่น้องคุณ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยขา งามครับ ดอกนี้พี่น้อง งามๆเลยจ้ะ มีสามดอก ผึ้งเลือดจ้ะ ผึ้งเลือดจ้ะ สองจุ่ม นี่คือยังไป ผึ้งตองตัวนี้ ดินมันแห้งมันก็บ่ค่อยออก ของละดอกสองดอกพี่น้อง แล้วนี่ตัวนั้นเคยออกดีๆ นี่จ้ะมันพ่อเขาก็ ดอกนี้ดอกบ่ใหญ่ปานใดโอ้ยจุยมันหน่อยก็มีตัวนี้ นี่จีหน่อยมัน ดอกนี้งามเลย เด้อมาเด้อเมื่อกล่องเอ้ย แบบงามเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง เป็นเงาเลยพี่น้อง มึงแน่ล่ะ โอ้ยสุดยอดเลยบานนี้ สุดยอดเฮ็ดผึ้งดำเลยบานพี่น้องมึงแน่ล่ะพุ่นน่ะ มาเบิ่งแน่ล่ะพุ่น เบิ่งสินับให้เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดอกสิบเอ็ดดอกนี่สองดอกก็ตัวนี้หน่อยนี่ อุ้ย สุดยอดเลยเก็บเนาะบานนี้ เก็บดอกนี้ก่อนแล้วนี่ สุดยอดแห่งพี่น้องเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย เห็นแล้วบานเอาขึ้นเป็นเงาเลย เงาหน่อยก่อน คุณน่ะอุ้ย งามแห้งงามแห้งคุณน่ะ ดอกนี้บ่เอาดอกเนาะมันหน่อยแห้งเนาะ อุ้ยเอาปกไว้ให้มันใหญ่ ดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่มีหมู หมูเดียวกันก็มาหันนี่แหละพี่น้องคุณน่ะ เอ้ยดอกแข็งแห้งแกงแสบเด้อพี่น้องเฮ็ดผึ้งดำนี่ ออกอีกแล้ว สองดอก วู้ ออกอีกแล้วพี่น้อง หมูเดียวเดียวนี่ละ เอาบ่น้ำกันเอาไว้เนาะ
เอา
เอาสองดอกนี่ วันนี้บ่เอาพี่น้องมันดอกหน่อยเพิ่งเลือดจ้ะ เพิ่งเลือดหมู่นี่ก็หลายดอกเติบพี่น้อง นี่ดอกนึงนี่ เก็บมาเลยมันแม่งจอละ ดอกนึง
เฮ็ดเลือด
เลือดจ้ะ เอาเลยได้ดอกนี่ อุ้ยพี่น้องเดี๋ยวเนี่ยนะ เอ้ยเป็นเงาเป็นกอเลยบานนี่ คุณนะ
อู้ขาเนาะ
ขาตันเลยพี่น้องเอ้ย ดินอุ้ยโมนี่จังดอกมาหันนี่ห้าดอก เงาเดียวห้าดอก ใช่ดอกหมดแล้วบ่ เออบอกบ่เห็น เอานี่ ดอกนี้ก็งามตัวนี้ แต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งแม่นบ่นะ
เห็นแล้ว
น้องเห็นบ่ ผึ่งเลือดอีกแล้วพี่น้องอุ้ย ขึ้นล่าดอกนี้เนาะ ดอกนี้เอาลดละ แต่พี่น้องเป็นเห็ดผึ่งข้าโกนจ้ะ ผึ่งข้าโกนก็ออกเด้อพี่น้องเออ เอาทิ้งก่อน โอ้ยตัวนี้ได้ตัวดอก ผึ่งข้าโกนเสียอย่างเดียวพี่น้องเลยข้ามโกน แต่ว่าโกนก็
แต่ว่าแกงแสบเลย
แกงเสียบเด้เห็ดผึ่งข้าโกนนะ ตัดบ่ โกนบ่หลายดอกหันตัวได้มันอันนี้
ยำกึกกึกกึกเลยว่ะ
อีกสองดอก อู้สามดอกตัวนี้
นี่คือหลายดอกงาม
นี่บ่
มันมันคือ
ไป
อืม
โอ้นี่บ่ นี่บ่ อืม ใช่ฮะ นี่บ่ ว่าเราเหยียบนี่
หลัง บ่เห็น
เบิดแล้วนะมัน
นี่
โอ้เฮ็ดผึ่งเดือดต่อบ่มัน โอ้เดือดก็ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง กี่ใช่ ให้เราเห็นบ่
ชัว เก็บไว้ในมือได้อยู่บ่
นี่บ่ โอ้ยขามัน เพชรอันนี้เสียอย่างเดียวขามันโกนพี่น้อง เออดอกนี้คือสีตันอยู่ เฮ้ยหรอบ่ อันนี้โอ้พี่ โอ้ยดอก ไอ้ตาดอก
นี่ให้ผึ้งอ่อย
พี่หนึ่งมันอ่อยก็ออกด้วยพี่น้องเลย มาแล้วบ่ อืมถึงพักโกนกัน โอ้ยดอกน้อยเอาไว้นี่ละขามันใหญ่มาพี่น้อง พอแล้วพอแล้วจ้า มาเบิ่งสิล่ะพี่น้องเฮ็ดผึ้งแดงขาโกนงามงาม หมู่บักใหญ่เลยพุ่นน่ะ โอ้ยส่งมาไหนเด้อบาทนี่ ขาหน้าจะไว้เฮาก็ออกคือกันเด้อพี่น้อง อุ้ย อุ้ย งาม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  ส่งมาเด้อ เต็มกระตาเด้อมันนี่ สุดยอดเลยแม่มันนี่มันนี่ ข้าก็กวนอยู่ดอกพี่น้อง ตัวกวนตัวบอ ดอกสนิมพานอยู่ เป็นสาวนะ นักหมูเดียวนี่ เบิดพัน อุ้ยผึ่งเดือดบานพี่น้อง พุ่นน่ะเงานี่สี่ดอกจ้ะ งามเลย ไปบอกคุณปญขอนแล้วขอไว้ มันเคยว่ากี่มือ สวมดอกไม่ร้ายก็ออก สองดอกพญาคอนแล้วกวดแปลนเอิดเตือดอยู่พี่น้อง ยันบ่เห็น เพิ่นหรอบ่ เพิ่นแล้ว พออีกแล้วจ้าโอ้ย อาโกนตัวนี้พี่น้อง นี่คือดอกนึง ขาโกนเกียงแสบเด้อ ขาตันตัวนี้ อีกแล้วพี่น้องหมูนี่ หมูหนึ่ง เปลืองขาโกนจ้ะ อุ้ยขาตันเด้อนี่หมูนี่ หน่อยแห้งก็บ่เอา เอาไว้เบิ่งขามันใหญ่ มันอยู่ในใบตองเลยนี่ บ่เห็นนะ
ก็ตามมัน
พูนเฟืองตาเลยพี่น้องมันจะดอกงามๆเลยจ้ะ โอ้ ก่อนพอเฮ็ดบ่ อุ้ยดอกนี่ ดอกนะ เก็บเห็ดอยู่ อันนี้ขอนเอื่น โอ้ บ่ได้ดอกบ่ใหญ่ดอก ดอกน้อยๆบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย เอ้าพออีกแล้วจ้ะพี่น้องอุ้ย ขาตันเนี่ยนี่ อุ้ย พุ่นน่ะ ขาตันขาตัน เอาพี่ก่อนพี่ขาตันสิ
ออกไปไปขีดประเด็นเนาะ แต่เพื่อที่ออก
เพิ่นสิออกแห้งๆก็ออกอย่างว่าพี่น้องเอ้ย ดินชุ่มๆฝนตกหันบ่ออก
ดอกแตก
แตกแล้วอันอันนี้เครือ
เพื่อห้า
เครือมันอันนี้
มันคือดอกตันๆนี้
อืมแต่ดอกงามๆลงมา โอ้ แต่ดอกงามๆ
ออกยายเขา เพื่อเลย ไม่ได้มาหาหาแต่อยู่เครือ โอ้โห
ดอกโอ้ยดอก
ขัดง่ายหลาย
เอาให้ค่ะ
ร่างการงานสร้างที่สุด
เตรียมตานี่ว่าไม่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ยดอกมัน นี่ เฮ้ย ปุ่นปุ่นปุ่น ไปไม่ได้บ่แล้ว เอาพออีกแล้ว
ห่วยมันหรอบ่ยาย
มาแล้ว
อุ้ยคือเห็นวะ
พญาขอนคือว่าคือว่าหาแล้วคือคือ
ไปหาไปเที่ยวนึงแล้วบ่เห็น
โว้ย
โอ้ยตาบ่ดีเว้ย ออกอยู่ข้างทาง สวยสวยสวย
โอ้บาป
นี่นี่อู้เกือบเหยียบกัน
ไปไปพญาขอนเห็นเหรอ
นี่ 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 พูดดอกมันก็งามเฮ็ดงงอยู่
โอ้ยหูมองเฮ็ดออกเลยกลับไปหาก่อนนะ
หาใช่ละ
นั่นมองหันนั่น ไปตั้งขึ้นออกมองเขาโอ้ย
งามคักเลยว่ะ
อยู่ผู้ทางเลยจัง
อยู่ข้างทางยางยางไปน้ำทางบ่เห็นอุ้ย
แม่แม่เดือดจ้ะ อีดอกนึง ผึ่งแดงข้าม เอาเนี้ยล่ะเฮ็ดผึ่งแดงข้ามเฮ็ดผึ่งข้าโกนพี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะ ขากระตันด้วยจ้ะ นี่ดอกนึง อุ้ย
หน้าท้องนะ
พุ่นน่ะ งามเฮียงงามเฮียง มาแล้วมาแล้ว
อู้ได้จังสีสิบดอกเต็มตา
เต็มกระตาแล้วอันใดดอกใหญ่ๆจังซี่ มันสิบ่ใหญ่ติ อันใหญ่ โอ้ บ่ได้ตัวนี้ผึ่งเลือดจ้ะ จ้ะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ดอกงามแฮง สามดอก ดอกที่สี่ก็โอ้ยมันเกิดมันเปื่อยมันบ่ใหญ่ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้ว่ามีมู โอ้ยเดี๋ยวตะขาแล้วนางเดี๋ยวตะดอก โอ้ย ขา นี่ดอกนี้ ออกหลายอยู่พี่น้องมันบ่ใหญ่พุ่น โอ้ย ขาเปื่อยเลย นี่แต่ดอกปงขลออยู่ นี่นะ ตั้งดอกก็เลยแต่ดอก โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้องดอกนี้ มันอันนี้เนาะ
เห็นไหม ใช่อยู่จ้ะ
โอ้ยเปื่อย เลือดจ้ะ เพิ่งอันแต่ โอ้มีคนจอดอยู่หันพุ่นนะ จำ ถึงเลือดหมูนี่ สี่หาดอกพี่น้อง
แม่มันนั่งนั่งบังแดด
แดด ฟังแดดก่อนพี่น้อง อู้เป็นงามเลยตัวนี้ คนก็หลายอยู่ มาหาเห็ด ก็ได้พอแกงอยู่พี่น้อง
อืมเฮ็ดของเลือด ดอกนี้ขึ้นใหญ่เลยสองดอกพี่น้อง อุ้ยงามงาม มาอีกดอกนึง ดอกนี้สวยๆงามเลยโอ้ย ทองก็งามพอเถาะ โอ้ย
หนาหน่อย
เฮ็ดหนานวล ขาคือคักแท้พุ่น
ผึ้งเลือดจ้ะ
นะเก็บอยู่ข้างทางเลยพี่น้องขากำลังอุปุอุปิ นี่ดอกนึงโอ้ยงามที งาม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 
ดอกไม้ค่ะ
โอ้ยงามงาม
ผึ้งดำจ้ะ ออกดอกเดียวเลยนี่ ตรงนี้มือ ผึ้งเลือดขาลายดอกสุดท้ายเด้อพี่น้องบ้านนี้ มามาสรุปยอดเฮ็ดเลยบ้านพี่น้อง
งามเลยเนาะมานมานมานเหมือนนี่มาน
มานแห้งพี่น้อง
โอ้ย
เต็มกระตาเลยจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งแดงข้ามผึ้งแดงข้าวโกนแหละพี่น้องเห็ดผึ้งเลือด เนาะส่วนมากเนาะ
แมน
สองอย่างนี่แหละพี่น้อง มานสุดๆเลยเต็มกระตาหลายเติบเลยนี่
ไม่แต่เฮ็ดจุ่มๆส่วนมาก
เออไม่แต่จุ่มๆจ้ะนักตึงเลยพี่น้องพอตามกว่าสามโลนะ เอาก็ จบคลิปสำนี้เนาะพี่น้องถ้าลุ้นกันมือใหม่จ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปบ้านกลับบ้าน
นี่เนี่ยยานี่เฮ้ยเฮ้ยเมียนบอล